สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ รถกระบะพร้อมใช้งานได้เลยคันนี้ Nissan Frontier ครับ สามจุดศูนย์ ดีเซล ใช้งานได้ดีขับทางไกลได้แน่นอน ความร้อนนิ่งๆ ไม่มีปัญหา เครื่องดีเซล สามจุดศูนย์ ครับ แปลงปั๊มสายมาแล้วเรียบร้อย พวงมาลัย power เลี้ยวง่ายเบาสบาย ช่วงล่างดี แชทซีสวยทั้งเส้นครับ ไม่ดามไม่ผุ กระบะปูแม็กไลเนอร์ด้วยนะครับ ฝาท้ายเปิดปิดได้ปกติ พวงมาลัย power เลี้ยวง่ายเบาสบายครับ ขับสบาย แอร์เย็นฉ่ำนะครับ คันนี้แอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคัน กระจกไฟฟ้าด้วย ภาษี หกแปด นะครับ กุมภาไม่ขาดครับ ใช้กันยาวๆจนปีหน้า เล่มเอกสารครบ สามจุดศูนย์ ครับ ขับดีวิ่งดีแน่นอน ระบบเบรกดี ช่วงล่างดี กระบะสวย ปูกระบะแม็กไลเนอร์ให้ด้วยนะครับ สภาพโดยรวมแล้วสวยพร้อมใช้ ภายในก็สะอาดครับ ยางดอกหนากับล้อแม็กสวยๆใช้กันได้อีกยาว แชสซีก็สวยทั้งเส้นครับ เครื่องดีครับ สตาร์ทติดง่าย อัตราเร่งดี ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เล่มเอกสารชุดโอนครบ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันครับ หรือถ้าไม่สะดวกไปดูทางผู้ขายมีบริการส่งด้วยครับ ส่งให้ถึงที่เลยทีเดียว ภายในยังสภาพดีครับ สวยๆ แอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคัน สนใจสามารถติดต่อกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปได้เลยครับ คันนี้สวยครบคุ้ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ